อืมมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย พุทธบาทภูควายเงิน ยายย่างก่อนไวๆอีกละ อืมเปิดโถบันไดสูง <laughs> คนขี่จม ถึงแล้วครับพี่น้อง ทิวทัศน์ ทิวทัศน์วัดภูควายเงิน พุทธบาทภูควายเงินพี่น้อง เออ บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บ่มีเงินหน่อย
มีเงินน้อยบ่เฒ่า
ซื้อหมากอันโตนหมดละ
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งเงินก่อน เอ๊ะเอา อืม
จ้า
พอลงไวๆแล้ว สาธุ
ขอบคุณทุกคนจ้าสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกคนจ้า
จ้าครับขอบคุณครับ
หยิบได้เลยจ้า
อืมคือกันเบิดแล้วเนาะย่าเนาะ
จ้า
อืมแต่บ่อยากให้มีแป้วมีแมงเนาะ
จ้า
อืม มีแป้วมีแมง บ่แห้ง
ทุบด้วยจ้า
มีแป้วมีแมงบ่แห้ง เอออันนี้จะบ่แป้วบ่แมงบ่แห้ง
ทุบด้วยจ้ะ
ทูบด้วยบ่ครับ
จ้า
เอาอันนี้ เอาไปเกลือกระ
ตายค่ะ
อาหารกระต่าย
จ้า
กระต่ายหลายอยู่บ่ยาย
หลายสามสี่ร้อยตัวจ้ะ
โอ้กระต่ายป่าบ่กระต่ายจั่งใด
กระต่ายเลี้ยงจ้ะ
กระต่ายเลี้ยงบ่
จ้า
กระต่ายป่าบ่มีบ่
บ่จ้า
โอ้ตั้งเอากระต่ายบ้านมาเลี้ยงซื่อๆแต่ซั่น
จ้าหลวงปู่เพิ่นเกิดปีกระต่ายแล้วเพิ่นเอากระต่ายมาเลี้ยง
อืมหลวงปู่เย็นบ่
จ้า
อ๋อ จุดธูปเทียนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างเวียน รอยพุทธบาทครับ ย่างเวียนรอยพุทธบาทให้ครบสามรอบ
ครับขอสวัสดีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาถึงวัดพระพุทธบาทภูควายเงินแห่งนี้ของเรา ไม่ว่าท่านจะมาจากที่ไหนก็ดีถ้าหากว่าพระพุทธบาทภูควายเงินของเราก็ขอเชิญท่านมาทำความสาบานกันในตลอดไป เที่ยวทุกท่านนะครับ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่มีวัตถุประสงค์จะมาถวายบุญในวันนี้ นะมาถวายภัตตาหารให้กับพระพุทธบาทภูควายเงินต้องสร้างในส่วนของพระพุทธบาทของเราของเรา ก็ขอเรียนเชิญร่วมทำบุญได้ที่จุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้ เนื่องจากทางวัดเราได้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาถวายภัตตาหารให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เพราะสร้างมาถวายใหม่ทดแทนหลังเก่าแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเช่นกัน ท่านใดที่มีความประสงค์มาร่วมทำบุญให้กับวัดพระพุทธบาทภูควายเงินของเราก็ขอเรียนเชิญร่วมทำบุญได้ที่จุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญได้ทุกท่านทุกท่าน ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ขอบคุณครับ วัตถุประสงค์ท่องเที่ยวท่านใดที่มีความประสงค์จะเดินทางเข้าไปชมขอไปชมในสถานที่นั้นเลยที่สถานีก็ก็ ก็สถานีควายเงิน ก็ขอเรียนเชิญติดต่อสอบถามได้ที่ร้านขายของที่ร้านที่วัดเลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์จะทำหน้าที่หาที่ก็ตาม ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับที่ตลาดน้ำตาลและมีวางจำหน่ายมีที่จัดรสชาติก็สถานที่เราก็ได้ใน ที่ขายนะครับก็ขอเรียนเชิญร่วมกันเลยนะครับพี่น้องเรา นะครับ ครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็จะเปิดขายก็จะเรียกว่า ที่มองเห็นสูงจากจุดสูงนะครับขอให้เรียน
ได้อธิษฐานซะก่อนค่อยตั้งอยู่ไหม ตั้งซื่อๆบ่อยู่ ชีวิตผู้ข้าสิมีความเป็นไป ทางหน้าอยู่ ก็เลยตั้งอยู่ อืม ฝนหย่อย ที่วัดภูควายเงิน พุทธบาทภูควายเงิน พี่น้อง ที่พุทธบาทภูควายเงิน โอ้ย มือสั่นพี่น้องเอ้ย ต้องขออภัยเพื่อนๆ นกพิราบ มันตอนแกนแตนอยู่ พุทธบาทภูควายเงิน ทานมือเงินทานคำมันก็ตีของ ค่อยแม่นให้เทวดารับทราบ
ครับตอนนี้ ทางความสามารถนะครับพร้อมทอดตัวได้ นะครับเชิญได้นะครับขอความเรียนขออนุญาตนะครับ เปิดตัว ความกรุณานะครับ ก็ขอราธนาคุณพระบิดา คุณพระ และก็เรียนได้
ตีเก้าบาท
สาธุ
พุทธบาทภูควายเงิน
ครับตอนนี้ก็ต่อมาก็มีคุณร่วมทำบุญให้กับวัดพระพุทธบาทภูควายเงินของเราก็ขอเรียนเชิญร่วมทำบุญได้ที่จุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้
อืม
ก็ขอเรียนเชิญได้ในทุกคนทุกท่านตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่าน
ย่างขึ้นไปเบิ่งควายเงินครับ เออ
ส่วนจะเป็นเสียงเบาหรือเสียงดัง ขึ้นอยู่กับปัจจัยองค์ประกอบ
พุทธบาทภูควายเงิน
ทุกครั้งที่อายตนะภายในกับภายนอกกระทบกัน
พี่น้อง มีนักท่องเที่ยวมาเบิ่งกันหลายหลาย
ย่อมมีเวทนาทั้งสามอย่างนี้
มีช้าง
เกิดขึ้นทุกครั้งเช่นกัน เช่นตาได้เห็นรูปที่น่ารัก พอใจก็เกิดสุขเวทนา
โอ้ว่าอีนายนั่นขึ้นมาแล้ว
ถ้าเห็นรูปที่น่ารังเกียจ
ยังอยู่ใต้พุ่นอยู่
ก็จะเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา แต่ถ้าเห็นรูปที่กลางๆไม่น่ารักไม่น่าเกลียด
คอยเฮ็ดคอยก้อยอยู่ <laughs>
ก็จะเกิดอทุกขมสุขเวทนาขึ้นมา
เอ้ย
ถ้าลิ้นได้ลิ้มรสที่กลมกล่อมดี
ขึ้นวิดง่ายบ่ล่ะ
ก็จะเกิดความสุขขึ้นมา ถ้าได้ลิ้มรสที่เผ็ดหรือจัดจ้านเกินไป
นักท่องเที่ยวหลายเว้ย
ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าได้ลิ้มรสที่จืดๆ
อืม
ก็จะเกิดความรู้สึกทรมาน
เอา เศร้างาบเศร้าเงยเป่าลมเป่าแรง
ถ้าตารู้สัญญาที่ตนรู้สึกพอใจ
<laughs> นี่
เวลา
ควายเงินน่ะแท้ๆ
ก็จะเกิดความรู้สึก
อืม ควายเงิน ภูควายเงิน
บันได น่าจะมีบันไดขึ้นทางนู้นนะ
ตานี่ ตาควายนี่สิหุงนี่ยังมาคืนมาเนาะคือว่า
ทางโน้นก็มีบันไดขึ้นเหรอคะ
<laughs> อันใด
อ๋อมีขึ้นทางนี้ทางเดียว
อืม อืม อันนี้จังค่อยแม่นพุทธบาทภูควายเงิน โอ้รถก็จะมาจอดอยู่นั่นมันนี่ แนวอยู่แนวกิน ของกินของขาย อืม อืม ภูควายเงิน เขาหักแล้วเว้ย เขาเขากิน
อันนี้พ่อควายอันนี้ลูกควาย
โอ้ยายบ้าน อันนี้พ่อควายแม่ควาย อันนี้มันลูกควาย <laughs> ลูกควายลูกควาย อืม โอ้ย เบิ่งคนเก็บขี้หินเป็นไปยองกัน <laughs> เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล
ซื้อแมงกะเพราก่อน ชอบกินแมงกะเพรา
อืมเป็นกระเยาะกระแยะ มีแต่กระต่าย กระต่ายมูล กระต่ายเลี้ยงบ่แม่นกระต่ายป่า อืมออกแม่แพร่ลูกยาบๆนะ อืม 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 เอาอีหยังมาให้กินบุนี่
ใบกะเพรา
หืม
ใบกะเพรา
แต่ละภูเขาขาย
พุ่นน่ะเห็นบ่ร้านผักนะ
โอ้พุ่นน่ะ
อ่ะลุงมา อ่ะ
กระต่ายน้อย อืม
เอ๊ะสีม่วงไม่ต้องให้นะไม่ชอบ
เอ้ยกินอยู่เด้ล่ะ กินอยู่
พริกอะพริกอะกัดพริกเหรอ
อืมกินกินอันนี้
มานี่มาแล้ว
กินอันนี้กินให้แล่นแล่นมากินอันนี้ไปไหน เออ อืม
ผมไม่กินผมไม่กินบอกผมไม่กิน
<laughs> กินอันนี้ มันกินอันอาหารนี้
เลยเหรอ
อืม
ตบปากเลยเหรอ
อืม
ไม่พูด
มันมนเมนเมน แต่น้อยๆแนวๆ อืม มาดูรายการหิน หินอะไร หินเลื่อมเลื่อม หินเปียก
อันนี้ซื้อกลับไปได้
อืม ซื้อกลับไปได้
หินไอ้แม่น้ำโขงไง
หิน
แม่เหล็กติดนะ
โอ้นี่เหล็กนี่
หินหินตาน้ำอะไรอ่ะ
มีไข่เปล่า
ไม่ใช่นู้นเนี่ยหินตาน้ำอะไรเนี่ย
เขาเรียกหิน
เขาจะแกะเป็นพันองค์เป็นพันอ่ะให้ก้อนละห้าเก้าบาท
อืม อืม
นี่ไง
หินแร่
หลวงพ่อเจ้าวาดเขาแกะมือ
อืม
เขาไปบูชาเขาบอกว่าบูชาอย่างนี้แหละหินมาจากแม่น้ำโขง
อยากได้ไข่พญานาค
ไข่พญานาค
มีไหมไม่มีนะ
คงจะมีมั้ง
มีมีเราไม่รู้ไหน
เออแต่ว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดไหนแค่นั้นเอง
เอ
เออ
ลูกแค่นี้
เห็นบางทีก็ลูกขนาดนี้นะ
เออ
แต่แต่สีม่วงไม่กินผักนะ
ก้อนละยี่สิบนะคะบูชาก้อนละยี่สิบ อันนี้คือตามที่ราคาที่
หินเดียวกับที่แกะพระใช่ไหมฮะ
นี่ว่าเด็กไหน
เขาแกะเป็นรูปพระนาคปกพระอะไรนะ
นี่อมอม
เออ
อมได้นะ
มันเย็นอยู่
สาธุสาธุหลวงปู่ทันใจ อืม เดิน เดินวัด
ให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรพร้อมสร้างโรงครัวหลังใหม่ให้กับวัดพระพุทธบาทภูไฟของเราเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัดพระพุทธบาทภูไฟเงินแห่งนี้จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวท่าน
อืม
ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับสาธุ
อยู่เทิงพี่ก็มีกระต่าย
ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับทุกท่านนักท่องเที่ยวท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญบูรณะปฏิสังขรณ์
มันบ่หลายเท่าอยู่ใต้มันไปห่มกินน้ำก้นอยู่ใต้ อืม
ศาลาถวายพระทหารให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณร พร้อมสร้างโรงครัวหลังใหม่ให้กับวัดพระพุทธบาทภูไฟของเรา ก็ขอเรียนเชิญร่วมทำบุญได้
อืม กระต่ายเลี้ยง
ที่จุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้
โอ้ย ม่วนแท้
ก็ขอเรียนเชิญ
คนเลี้ยงกระต่าย
น้อเสียงแคน
ญาติโยมทุกคนทุกท่านตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่าน้
ผู้ข้าคิดฮอดแม่ผู้ข้าเด พี่น้อง
นะครับ
อืม
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ
หุบเหวพัง
ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนครับผม
อืมสาธุปู่ฤาษี โอ้อ่างน้ำอยู่เทิงพี่ ชำรุด อ่างน้ำชำรุด โอ้ มันชำรุดได้เนาะ อืม อืมพี่ผักบุ้งนะปลูกไว้พี่ ผักบุ้งปลูกไว้ให้กระต่าย อ้อมมาฮอดพี่บ่กระต่ายนะ กระจัดกระจัดไปพี่ เออ อืม กระจอกแกแจบ่ได้เอาอาหารมาฮอดพี่เนาะ จูบกันอยู่ <laughs> กระต่ายน้อยสองตัว หลวงพ่อองค์ใหญ่
ถวายพระทหารให้กับพระภิกษุ
หลวงปู่องค์ใหญ่
พร้อมสร้างโรงครัวหลังใหม่ให้กับวัดพระพุทธบาทภูไฟของเรา ก็ขอเรียนเชิญร่วมทำบุญได้ที่จุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้ เรื่องจากความเมตตาศรัทธา
หลวงปู่องค์ใหญ่ พระพุทธ สัพพันรังสี พระพุทธสัพพันรังสี อืม ไม่นาเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดเนาะ อืม บ่ได้ทำความสะอาด อืม กกโพมาปลูกไว้ เอากกโพมาปลูกไว้ ปลาเผ็ก ปลาเผ็กปลาหัน อืม ยังบ่ทันได้ไปไหว้หลวงปู่เย็นเด้อ อีกสักครู่
มีตัวต่ำแต่ก็ยังไม่สุดถึงมือ
เออหลวงปู่ฤาษีนี่หนาวบ่เหรอ
ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญ
ปู่ฤาษีหนาว
ก็ขอเรียนเชิญได้ที่จุดประชาสัมพันธ์แห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่าน
สาธุ หลวงปู่เย็น อืม
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินแห่งนี้ของเรา ไม่ว่าท่านจะทำบุญณจุดไหนก็ดีให้ลงวัดพระพุทธบาทภูควายเงินของเราก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปทุกคนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวอันดับแรกก็ได้แก่มีโดยครอบรอยพระพุทธบาท
เป็นงานศิลป์งานแกะ
ค่ะ
หิน อืม
ได้เลยนะคะ
รอยพระรอยพระบาทเนี่ยเล็กๆแกะใส่เฮ็ดใส่ อืม เคยมาไหว้เพิ่นเทื่อหนึ่งแล้วหลวงปู่เย็นตั้งแต่เพิ่นมีชีวิตอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นผูกแขนให้แล้วก็แล้วเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นมรณะไปจักปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วแม่นบ่
จ้า
อืม มีการก่อสร้าง อั่น ธาตุเพิ่นอยู่บ่
สิบบาทไหมคะ สิบบาทค่ะ สิบบาทค่ะ
ที่สร้างธาตุเพิ่นตอนใดครับ
ตอนนี้ยังบ่มีอยู่ค่ะ
ยังบ่มี อั่น
จ้ายังบ่มีงบอยู่ค่ะ
งบ ยังบ่มีงบอยู่เนาะ ก็คือรองบไปเรื่อย
จ้าต้องหางบก่อนค่ะ
อืม น่าสนใจ รอยพุทธบาทเล็ก ก็มีโอกาสได้มาบูชาที่นี่ครับผม ที่วัดหลวงปู่เย็น หรือรอยพุทธบาท
ลุงกำลังลงไปจ้ากำลังลงไป
ภูควายเงินนะครับ
ที่นั่งพักกับเนี่ย
มันตกลงไป ไม่ได้ออก
อืมสถานที่ ปฏิบัติธรรม หลวงปู่ หลวงปู่ยังไง โอ้หลวงปู่เย็น รูปเหมือนหลวงปู่เย็น รูปถ่ายมันรูปเหมือน อืม ธนาคารกรุงไทย เหรียญ วัตถุมงคล รูปหลวงปู่เย็นตั้งอยู่ในมัน นี่ว่าหมองมากราบไหว้หลวงปู่เย็นแต่ก่อน ก็บูรณะใหม่ ย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงพี่ครับพี่น้อง สถานที่ทั้งเทิงเป็นเอียงกัน วันนี้มาจนลืมหลังลืม หลังค่อยบ่อยละ นานแสนนานละ หลายปีละ ได้มาเทื่อหนึ่งยังบ่ทันได้ถ่ายทำ YouTube เลยพี่น้อง อันนี้มันหมู่บ้านที่ใดหึ มันหมู่บ้านที่ใดนะ บ่รู้คือกันบ่ มาท่องเที่ยวคือกันบ่ อืม
ขึ้นไปได้วิวนี้แหละ
วิว วิวทิวทัศน์
โอ้ยเธอลงมาทั้ง
ภูเขาเหล่ากา บ้านเรือนที่อยู่อาศัย อยู่ใต้ ร่ม ของรอยพุทธบาท อันนี้เป็นสถานที่ใหม่นะครับ สถานที่ใหม่วัดหลวงปู่เย็น
พี่ปุ้ย อันนี้แค่ หนึ่งในร้อยของภูกระดึง
อืม สูงสูงทิวทัศน์สูง ฝั่งนี้ โอ้ อืม ทิวทัศน์สูง ห่างจากพระธาตุ
เพื่อนเราเห็นบนรถอ่ะ ของหมดแล้วเลยซื้อมาใหม่
สุดสวย เออนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะครับผมมื้อนี้ นักท่องเที่ยวเยอะแยะอีหลี มื้อนี้วันเสาร์บ่ผม วันที่สิบสี่ อืม อ้าวพี่น้องเอ้ย ชมกันไปสักกัน
ขอเรียนเชิญร่วมทำบุญ
กลับแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ที่อุโบสถแห่งนี้ ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เดินทางกลับแล้ว
ตามกำลังศรัทธาโปรดอนุ
ยายนี่ไปอยู่ไสบุนี่
นะครับ
เดินทางไวๆไปฮอดไสแล้วบุ อืม พุทธบาทภูควายเงิน นี่ควายตัวเก่า ควายที่เขาเจ้าวันเอาหิน แกะสลักเอาเลยนะ อืม หินออร์แกนิก ทำเลย นี่ สถานที่จอดรถสูงสั้น ขึ้นไปบ่ไหวแล้วครับอยู่บน ที่จอดทางข้างบน วันนี้ก็ที่ได้ อำลาพระจากพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนครับผม โชคดีครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ